โอ้โหแบบ สุดยอดอะจ้ะนะจัมโบ้เลยฝั่งทางนี้มีแต่ลูกโตๆเก็บเพิ่มไม่ได้แล้วไงเต็มแล้วเนี่ยมีแต่ลูกใหญ่ๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน มาจากวันนี้จะไปสตรอเบอรี่ฟาร์มกันจ้ะนะ กับพี่แอนดี้พี่แอนดี้ไม่เคยเห็นสตรอเบอรี่ที่แบบจอยไปเก็บกับพี่ทรายไง เดี๋ยวจ้ะ ก็วันหยุดเนาะก็แบบหาออกนอกบ้านกันจ้ะไม่รู้จะทำอะไรก็ออกนอกบ้าน โอ้จอยแสบตาเพื่อนๆโทษทีถ้าใส่เป็นตาเทสักหน่อย ก็เพื่อนๆก็ไม่ค่อยเห็นจอยใส่หรอกเนาะแว่นตา แต่อันนี้แดดมันแรงไงแต่แดดแรงลมแรงด้วยวันนี้อากาศแบบ เอาแน่นอนไม่ได้เมฆก็หนาด้วยวันนี้ ลมแรงด้วยเพื่อนๆเอ้ยไปเก็บสตรอเบอรี่นี่เพื่อนๆจะได้ยินเสียงลมแบบพัดเนาะ โอเคไงเดี๋ยวไปถึงสวนสตรอเบอรี่แล้วจอยจะถ่ายให้ดูนะ ถึงแล้วจ้าเพื่อนๆตะไคร้นี่ประมาณเกือบ2 ปอนด์อะนะต่อ1 กรัมเนี่ย นี่ ตะไคร้จ้ะ จอยว่าจะซื้อไปสักอันนะ พี่แอนดี้ ผลไม้ มี เชอร์รี่ด้วยเพื่อนๆนี่ เชอร์รี่ไม่รู้เท่าไหร่ พี่แอนดี้มาด้วยจ้ะ คนเยอะจากขนาดมาแต่เช้านะเพื่อนๆนะ เขาเปิดวันนี้เขาเปิด9 โมงครึ่ง10 โมง เนี่ยวิ่งตามหลังจอยมานั่น ไม่รู้ลูกใคร วิ่งมาใหญ่ละ วิ่งตามแอนดี้มาใหญ่ละไม่ใช่ลูกจอยนะ นู่นไหมล่ะแดดออกมาอีกแล้วเพื่อนๆหุบเข้าหุบออกด้วยอันนี้เนาะสั้น in and out in and out
Yeah, good.
จะแยกกูสิงบอก ไปเพื่อนๆจะพาไปเก็บ คนเยอะมากเลยปวดหัวเนี่ยเด็กวิ่งตามจอยใหญ่อยู่เมื่อกี้เนี่ย บอกไล่กลับไปบอกไปรอแม่เธออย่างเงี้ยมองหน้า ตื่นอยู่ <laughs> ตื่นจอยอยู่ ไม่ได้วิ่งตามเราฮะ นั่นไง นั่นไงกระป๋องกระป๋องถึงบอก กองถึงบอกกระป๋องเฉยเลยอันนี้ เนี่ย
Says that make sure you wash them before you eat them.
เออ นี่เอาขนาดนี้พระเอกจอยอะเดินลัดอยู่นะ แต่ฝั่งนั้นน่าจะแดงอยู่แต่ว่าคนมีคนเข้าแล้วไงล็อกเนี้ย
You picked me up, look.
No yeah I not see what I want เนี่ยแอนดี้ แอนดี้ก็บอกมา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 กตรงไหนเพื่อนๆเอ้ย เดินอยู่ทั่วป่าเนี่ยเห็นแค่เนี้ยนี่นี่นี่ ไอ้ฝั่งนู้นก็ไม่เปิดกัน
Are you allowed to eat them?
เฮ้
Are you allowed to eat one?
Yes, of course you can. A lot of people eating. But why expensive for kilo, you know what I mean? เนี่ยเพื่อนๆ แต่มันยังไม่แดงมากไง เนี่ยเพื่อนๆ จะเอาลูกแบบนี้ไง แอนดี้ก็ไปหาเก็บแต่ไอ้ลูกที่แบบไม่ได้เรื่องมานะผัวจอยเนี่ย อย่างนี้ มาม่าด้วย มันก็เรียกหาแม่มาม่ามาม่า ไม่ได้มีจัมโบ้เหมือนที่เรามาเก็บกับพี่ทรายแล้วนะ เดี๋ยว นี่มันก็ยังไม่สุกดีเลยเนี่ย เด็กก็วิ่งเล่นกันเต็มเลย ดูลูกนี้สิ จัมโบ้เนี่ย มีอีก คนเขาก็กินกันนะเพื่อนๆนะเก็บกินกันใหญ่อยู่ ยืนรอข้างนอกดีละ ต้องเข้ามาแล้วเก็บแต่ลูกแบบอ่อนๆนะ โอ้ยรู้เรื่องที่ไหนล่ะ นี่เพื่อนๆลูกนี้เนี่ย ดู เก็บไปจ้ะนี่ด้วย ได้ยินแต่เสียงพ่อแม่แล้วเขาบอกลูกเขาอย่าเก็บอย่าเก็บนะอันไหนที่ว่า อ่อนๆ นี่ นี่เพื่อนๆ ใส่ตรงนี้ Big one อันเด้
That looks nice.
It's a big one. เห็นไหมเนี่ย Look at
Mm.
Big
Nice.
เพื่อน
You're afraid to end.
Yeah.
Something.
You go that way, yeah.
บอกแอนดี้เอออันนี้เป็นรูปหัวใจแอนดี้ Look, I got heart for you, darling. นี่
Mm.
got heart for you.
Nice.
เออ ตรงนี้จะเยอะอยู่จ้ะน่ะ เห็นไหมแดงอำลำเลยแถวนี้ เมื่อกี้มันมีคนไง คนมาไงจอยก็เลยแบบ ไม่ได้กล้าเก็บ ไม่กล้าเดินตามเขา นี่นี่ลูกนี้เบ้อเร่อเลยอันเดะ นี่
It's big, isn't it?
นี่ it's big อะ
Yeah, make sure you wash them before you eat them.
อันนี้ก็บอกว่า ล้างล้างก่อนที่จะกิน อันนี้มันงอมแล้วไงเพื่อนๆนี่นี่งอมแล้วนี่
There you go.
เอามา
There you go, Tim.
เออเอาใส่
Bang!
เอ้ย เอาลูกเหี่ยวมาทำไมล่ะเนี่ย อยากมีส่วนร่วมเก็บกับเขาอีก พี่แอนดี้เอ้ยเนาะ <laughs> มากับผัวอย่างเงี้ยแล้วมันเลย ตลอดทางเลย พี่แอนดี้เอ้ยเนาะอย่างเงี้ยอย่างงี้นะพวกจอยนะไม่ซีเรียสกันนะเพื่อนๆนะ ครอบครัวจอยจะเป็นอย่างงี้อะไรนะ
There you go, there's two more there.
เอาไปลูกเอามา ไปเอาลูกเล็กจังอ่ะแอนดี้ เอา big สิ เห็นไหมล่ะเนี่ยเอ้ยเอาหน่ะเอาแต่ลูกเล็กๆมาเนี่ยฮะ Giant, you know, giant เออ <laughs> แอนดี้ เรื่องอะไรนะฮะ หาเก็บแต่ลูกเล็กๆมา เพื่อนๆเอ้ยลูกเล็กไม่พอนะ ดูทรงจะเปรี้ยวด้วยนะ ที่พี่แอนดี้เก็บมาเนี่ย ทรงจะเปรี้ยวอ่ะนะมันไม่ได้ฉ่ำอย่างนี้นะ ที่พี่แอนดี้เก็บไม่ได้ฉ่ำไง อันนี้ฉ่ำเปรี้ยวนี่ เก็บอะไรให้จอยก็ไม่รู้ นู่นนะเสียงลมเพื่อนๆดังบ่ นี่อีกลูกนึง อันนี้จะฉ่ำอยู่นี่ นี่ นี่ ดูตรงนี้สิ อันนี้ก็ ไอ้นั่น อันนี้มันไม่ได้เหมือนวันที่มากับพี่ทรายไง มันไม่ได้ feel แบบนั้นนะเพื่อนๆ วันนี้มาแบบไม่สวยเลย วันที่คนอื่นเขาเพราะว่าคนเขาก็มาเก็บกันเยอะไงนะ คน เฮ้ย โอเคแต่ giant just put in here, thank you นะเขาช่วยเก็บ ลมแรงจะลมแรงแรงเพื่อนๆเอ้ย ลมแรงคักจ้ะ พี่แอนดี้ก็ยืนอยู่นะ ลมแรงแรง โอ้มีแต่ลูกใหญ่ๆตรงนี้เพื่อนๆ แถบนี้ยังพอมีนะ มีแต่ลูกใหญ่ๆ นี่ มีแต่ลูกใหญ่ๆเพื่อนๆ พี่แอนดี้ไปซื้อกาแฟ นางอยากกินกาแฟเพื่อนๆ จอยก็อยู่ในนี้แหละเนี่ย เก็บอยู่เนี่ย ลูกใหญ่ๆฝั่งเนี้ย มัวจะไปเสียเวลาเก็บไปฝั่งนู้นอ่ะ ได้เรื่อง งามจ้ะนี่ เก็บใหญ่ นี่ นี่จ้ะ ลูกเบ้อเร่อเลย ของจอยก็ล้นแล้วล้นอีกเพื่อนๆ ไอ้กระต่ายใหญ่มันก็ไม่มี มันไม่เอาวางไว้ให้เราไง เอาก็แต่อันเล็กๆมาให้ ดกไหมเนี่ย เยอะนะ ฝั่งนี้จะแดงสุกเยอะจ้ะเนี่ย สุกเยอะเยอะฝั่งนี้มีแต่ลูกโตๆนะ นี่ วันนี้จอยก็ได้เยอะเลยเนี่ย ประมาณ10 ปอนด์มั้งเนี่ย น่ะเห็นไหมลูกเบ้อเร่อเลยเพื่อนๆ น่ะ นี่ จัมโบ้ นี่ โอ้ย เนี่ย ลูกใหญ่ใหญ่ เนี่ยดูสิ อิ่งสะอ่อน นี่ ของจอยอะเต็มเลยเพื่อนๆ แต่จอยจะถ่ายให้เพื่อนๆดู ว่ามันแดงฝั่งเนี้ย โอ้ยนู่นนะ แดงอำลำแถวนี้ เห็นไหม นู่นลูกใหญ่ ใจแอน นู่นนะ โอ้โอ้โอ้สะออนตรงนี้ สะอิ่งสะออนเนี่ย แดงแดง โอ้โห ฝั่งนี้จะแดงมากเลยจ้ะ นี่ ดูเพื่อนๆ โอ้ยจอยเก็บไม่ได้ละ นะคิดถึงพี่สายเด้ พี่สายเต็มเลยเนี่ย ช่ำๆทั้งนั้น นี่ นี่ก็ช่ำๆ พี่สายชอบคักเด้อเพื่อนๆเดี๋ยวจะบอกไว้ซะนะ ดูแดงอยู่นะ นี่ลูกนี้ดู โอ้ย ได้ยินไหมเด็กๆเข้ามา แดงคัก จอยได้แค่นี้แหละ บ่นเมื่อกี้แบบไม่มีไม่มีมีเยอะอยู่เนี่ย นี่ จอยก็โอ้โหล้นเลยเพื่อนๆเอ้ย ล้นล้นล้น ไม่มีที่จะใส่ละ อุ้ยลูกนี้ลูกใหญ่มากโอ้เอฟไปใจแอนเพื่อนๆนี่ ใจแอนเนี่ย โอ้โห ดูเพื่อนๆใจแอนไหมใจแอนเนาะ โอ้โห ดู ได้ยินไหมเสียงพ่อแม่บอกว่าเธอพอยังอยู่นะ <laughs> กู เสียงตอบ โอ้ยสะอิงสะออนเพื่อนๆเอ้ย นู่นนะ นะ อุ้ยดกคักตรงนี้ สะอิงสะออนดกคักดกแน่เพื่อน ตรงเนี้ย มีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยข้างในเนี่ยเดี๋ยวให้ดู นะ เห็นไหมเห็นเสาไฟอีกอะ นั่นน่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆ ฝั่งนี้ก็ลูกใหญ่ๆข้างหน้าจอยเนี่ยเต็มแล้วไง มีอะไรจะเก็บเนี่ย เบ้อเร่อเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เยอะมาก ดกจริงๆ ยิ่งสะออนอยู่เนี่ยเพื่อนๆเอ้ยถ้ายิ่งแดดออกจะสวยอยู่อันนี้แดดไม่มีไง ก็จะเห็นประมาณนี้แหละ โอ้ยดกตรงนี้ จอยก็จะพอแล้วเพื่อนๆเยอะละเต็มละ ดู ลูกเนี้ย ลูกใหญ่ใหญ่ ลูกใหญ่ นี่ก็เหมือนกันนะ นี่จ้ะ จอยได้ประมาณนี้เพื่อนๆโอ้โหแบบ สุดยอดอะจ้ะนะจัมโบ้เลยฝั่งทางนี้มีแต่ลูกโตๆเก็บเพิ่มไม่ได้แล้วไงเต็มแล้วเนี่ยมีแต่ลูกใหญ่ๆ แถวเนี้ยจะไม่อยากไปไหนเนี่ย พี่แอนดี้อยากกินกาแฟก็ให้พี่แอนดี้ไปกินกาแฟก่อนจ้ะจอยก็อยู่ตรงเนี้ย เก็บใหญ่เลยเนี่ย เดี๋ยวจอยจะเอาไปชั่งกิโลจ้ะเพื่อนๆนะสตรอเบอรี่ที่จอยไปเก็บมา มันไม่มีกระต้าใหญ่ไงมันมีกระต้ามันมีแต่กล่องเล็กๆอย่างเงี้ยนะอันนี้เกือบ10 ปอนด์จาก9 ปอนด์กว่า แล้วก็ซื้อตะไคร้มา3 มัดจ้ะ อันนี้5 ปอนด์กว่าๆจ้ะ นะไปเก็บ เดี๋ยวจอยก็จะล้างอันนี้หวานฉ่ำโอ้ยเพื่อนๆนะพอตอนใกล้ จะกลับเนาะ เดินไปตั้งไหนมีแต่ลูกใจแอนใจแอนแล้วมันไม่มีที่จะใส่แล้วไงเด็ดใส่มันก็ร่วงเด็ดใส่มันก็ร่วงเนาะ จอยก็เลยแบบว่าแค่นี้แหละอะไรประมาณนี้แล้วมันแบบมันสุกมันงอมอ่ะเพื่อนๆไปโดนกันมากๆมันก็จะแบบเขาเรียกอะไรนะมันก็จะช้ำอ่ะจ้ะนะจอยก็เลยแบบได้มาประมาณนี้ได้แค่นี้โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะบาย